สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็นะอย่างที่เรารู้ๆทราบๆกันอยู่แล้วนะฮะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ทุกคนนะฮะก็จะเดี้ยงกันไปหมดนะ ธุรกิจน้อยใหญ่ก็เดี้ยงกันไปหมดนะฮะ ถ้าใครเป็นพนักงานกินเงินเดือนอยู่บริษัทที่ยังแข็งแรงอยู่ก็โอเคไปนะแต่ว่าใครที่เป็นผู้ประกอบการนะครับธุรกิจ SME รายเล็กรายน้อยก็ เหนื่อยนิดนึงนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นข่าวมาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าอย่างนี้ SME หมดที่พึ่ง กู้นอกระบบสะพัดอ่า พิโกไฟแนนซ์กับแบงก์ปิดล็อกสินเชื่อนะครับคือกู้กันไม่ได้นั่นเองนะฮะ นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้เงินกู้นอกระบบสะพัดรายย่อยอ่วมพิษเศรษฐกิจกับโควิดเนี่ยนะครับทำให้แห่กู้นะยอมถูกโขกดอกเบี้ยรายวัน ร้อยละสิบร้อยละยี่สิบนี่อันนี้ผมว่าไม่น่าผมว่าไม่น่าใช่ SME แล้วนะธุรกิจ SME ยอมโดนดอกเบี้ยละร้อยละสิบเหรอ รายวันด้วยเหรอมีด้วยเหรอ เอาไม่เป็นไรอ่านให้ฟังก่อนแล้วกัน นะครับยอมถูกโขกดอกเบี้ยรายวันร้อยละสิบถึงยี่สิบนะฮะ SME Jackpot นะฮะดิ้นหาแหล่งกู้อุดสภาพคล่องทั้งจำนองขายฝากก็ยังดีนะแสดงว่ามียังมีหลักทรัพย์นะครับ หลังธนาคารและพิโกไฟแนนซ์ผวาหนี้เสียไม่ไม่ให้กู้นะปิดล็อกสินเชื่อนะครับ เขาบอกว่านะครับจับตานายทุนเงินกู้นอกระบบสบช่องฟื้นธุรกิจสีเทา นะครับแหล่งข่าวจากวงการเงินกู้นอกระบบเปิดเผยว่านะครับสถานการณ์เศรษฐกิจและวิกฤตโควิดครั้งนี้นะฮะ ส่งผลกระทบในวงกว้างนะฮะทำให้การปล่อยเงินกู้นอกระบบที่ก่อนหน้านี้ชะลอตัวลงกลับมาสะพัดมากขึ้น เนื่องจากกลุ่มคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะทางด้านการเงินทั้งคน ระดับรากหญ้าธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางไม่สามารถกู้เงินจากธนาคารได้นะครับ ต้องหันมาพึ่งเงินกู้นอกระบบยอมจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่สูงโดยเฉพาะลูกหนี้รายย่อย ถูกโขกดอกเบี้ยรายวันสูงถึงร้อยละ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อวันเฮ้ยบ้าไปแล้ว แพงเกินไปเปล่าร้อยละสิบถึงยี่สิบเดือนละ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเงินมาหมื่นนึงต้องจ่าย สามหมื่น แล้วจะเอามาทำไมวะ <laughs> ไม่เข้าใจฮะเอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไมเอามาเพื่อตายเหรออืม ขณะที่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กนะฮะ SME ซึ่งกู้เงินระดับร้อยถึงพันล้านเนี่ยต้องจากต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาเหตุหลักมาจากสถาบันการเงินในระบบทั้งแบงก์และพิโกไฟแนนซ์หยุดปล่อยกู้นะครับอ่า ต่อมาเขาบอกว่าปล่อยทรัพย์หลุดจำนองขายฝาก ทั้งนี้รูปแบบการกู้นอกระบบของผู้ประกอบการจะใช้วิธีการนำหลักทรัพย์นะฮะมาค้ำประกันในรูปแบบของการขอกู้ขายฝากและจำนองซึ่งช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่านะครับลูกหนี้หลายรายจงใจขายทรัพย์ทิ้ง อย่างไรก็ตามคือปล่อยทิ้งปล่อยหลุดนะอืม อย่างไรก็ตามภาพการขอกู้ของผู้ประกอบการขณะนี้ อาจจะยังไม่มากนักจากมาตรการของภาครัฐที่ให้ธนาคารช่วยเหลือลูกหนี้โดยให้หยุดส่งเงินต้นและดอกเบี้ยในระยะเวลาหกเดือนคือพักหนี้นะฮะ ซึ่งจะครบกำหนดเนี่ยนะฮะเดือนกันยาหกสามนี้ จากนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูว่าหากธนาคารไม่ดำเนินนโยบายช่วยเหลือลูกหนี้ต่อ จะมีผู้ประกอบการวิ่งหาเงินกู้นอกระบบเพิ่มขึ้นอีกมาก โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจในภาคท่องเที่ยวและบริการที่ปัจจุบันรายได้เป็นศูนย์หรือไม่มีเลยนะครับ รวมทั้งภาคการส่งออกนะฮะและอสังหาริมทรัพย์ที่ตลาดซบเซาหนัก มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับอาจได้เห็นธุรกิจล่มสลายอีกจำนวนมาก ที่น่ากลัวก็คือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่นำทรัพย์มาค้ำประกันเงินกู้หรือขายฝาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมให้เจ้าหนี้ยึดและในจำนวนผู้ที่ขอกู้เงินส่วนใหญ่เป็นการขอกู้เพื่อ ไปเป็นเงินหมุนเวียนในกิจการที่เหลือเอาไปกินใช้ส่งผลให้คนทำธุรกิจเงินกู้นอกระบบหนี้เสีย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับแบงค์นะครับอืม โอเค นะก็ หลังจากหมดพักหนี้เดือนกันยานี้ก็ หนาวเลยนะฮะหนาวนะแล้วก็บอกว่ากู้เงินไปกินไปใช้นี่ผมว่ามันน่าจะผิดแล้วล่ะ ถ้ากู้เงินไปกินไปใช้นี่มันเท่ากับธุรกิจคุณแย่แล้วคุณไม่มีเงินกินเงินใช้ด้วยอันนี้ยิ่งหนักเลยนะ ถ้ากู้เอาเงินไปทำธุรกิจต่ออย่างนี้ก็ยังพอพอโอเคนะแต่ถ้าเกิดกู้ไปเงินเอาเงินไปกินไปใช้นี่ จบข่าวแล้วนะครับ ไม่เจ้าหนี้เงินกู้ก็ไม่น่าจะได้เงินคืนด้วยแหละนะอืมต่อดีกว่า เขาบอกว่า พิโกไฟแนนซ์ถอยนอกระบบมาแรงนะฮะ บริษัททรีมันนี่นะฮะผู้ประกอบการพิโกไฟแนนซ์รายใหญ่ในภาคตะวันออกเปิดเผยว่าช่วงนี้เงินกู้นอกระบบมาแรงมากและแรงกว่าเดิมด้วยมีอยู่ด้วยกันสามรูปแบบคือหนึ่งการกู้แบบธรรมดามีหลักประกันเป็นรถโฉนดที่ดินประเภทนี้ดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน อืม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน แพงโคตร สอง ประเภทพนักงานโรงงานกู้ไม่มีหลักประกันดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือน สาม เงินกู้รายวันเช่นกู้ หนึ่งหมื่น จ่ายภายในยี่สิบสี่วันวันละห้าร้อยดอกเบี้ย สองพัน หรือกู้ หนึ่งหมื่น จ่ายดอกเบี้ยวันละสองร้อยตลอดไปจนกว่าจะนำเงินต้นมาคืนได้โอ้ มีหลากหลายนะ ขอขออ่านอีกทีนะ เงินกู้รายวันกู้ หนึ่งหมื่น จ่ายภายใน ยี่สิบสี่ วันวันละห้าร้อยก็เท่ากับดอกเบี้ย สองพัน เออโอเค อีกอย่างคือกู้ หนึ่งหมื่น จ่ายดอกเบี้ยวันละสองร้อยตลอดไป นะก็คือพูดง่ายมึงไม่มีเงินต้นคืนมึงก็จ่ายมาทุกวันวันละสองร้อย นะสองเดือนก็ หมื่นสองพัน ก็ครบแล้วแล้วต้องติดเงินต้นอีกหมื่นหนึ่งสุดยอด จากปีที่ผ่านมาเจ้าหนี้นอกระบบจำนวนมากถอดใจล้มเลิกกิจการไปแล้วตอนนี้หลายรายกลับมาปล่อยกู้ใหม่ประเภทเอาบัญชีเงินฝากกับบัญชีเงินเดือนมาเป็นหลักค้ำประกันก็มีเข้ามาปิดยอดเพื่อเอาหลักประกันออกทั้งที่เงินกู้ สูงถึง เจ็ดถึงแปด หมื่น เพราะอยากกู้เพิ่มแต่พิโกปล่อยกู้ให้ไม่ได้สถาบันการเงินก็ปล่อยกู้น้อยมากเพราะรายได้ลด ที่ทำงานสุขทางที่ทำงานถูกสั่งปิด เมื่อไม่มีเงินพอกินเลยปิดยอดในระบบหันไปกู้นอกระบบแทนซึ่งกู้ได้มากกว่าการกู้นอกระบบจึงกลับมาเฟื่องฟูพร้อมดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ นายทุนเงินกู้นอกระบบยังแฝงตัวนะดังนั้นภาพรวมหนี้นอกระบบไม่ได้หายไปไหนเจ้าหนี้ไม่ได้เลิกกิจการธุรกิจนี้เงียบแค่ตอนที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาตรวจสอบเท่านั้นนะครับตอนเริ่มเกิด Pico Finance ก็ลดดอกเบี้ยจากปกติลงมาสู้กับ Pico Finance ช่วงแรกเจ้าหนี้หลายรายปรับเปลี่ยนจากหนี้นอกระบบเป็น Pico Finance แต่ปล่อยกู้ถูกกฎหมายแบบเต็มตัวแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดำเนินธุรกิจ Pico Finance พร้อมปล่อยกู้นอกระบบด้วย และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แฝงตัวปล่อยกู้นอกระบบ <laughs> สรุปคือเจ้าเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบแม่งมาเปิด Pico Finance นั่นเองนะครับเออแฝงตัวนะแฝงตัว สาเหตุที่การปล่อยกู้นอกระบบเริ่มกลับมาเป็น เพราะ Pico Finance ที่ปล่อยกู้ในระบบเต็มตัวที่มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีปัญหาเอาคือสรุปนะผมอ่านตามที่ผมงงไว้ นะครับคือคือเขาบอกว่าที่ปล่อยกู้ระบบมันเริ่มมาเต็มตัวเพราะเพราะ Pico Finance เนี่ยมันมันปล่อยเต็มที่แล้วนะครับ นะครับเขาบอกว่าเริ่มมีปัญหาเพราะหาแหล่งเงินทุนมาเติมไม่ได้หลังจากปล่อยกู้ไปมากแล้วลูกค้าใหม่ที่เข้ามากู้เงินจึงต้องรอจนกว่าพิโกรายนั้นจะมีเงินเข้ามาจากดอกเบี้ยหรือผ่อนชำระจากลูกค้าเก่าประกอบกับพิษเศรษฐกิจและพิษโควิดทำให้พิโกต้องยืดระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้ให้กับลูกค้าที่มีปัญหาทำให้เงินที่จะปล่อยกู้ใหม่มีน้อยลง ประเด็นหลักก็คืออยากให้รัฐบาลช่วยหาแหล่งเงินทุน support พิโกไฟแนนซ์เพื่อนำไปปล่อยกู้ให้ประชาชนต่อเรื่องนี้เคยมีการเรียกร้องเสนอให้รัฐบาลช่วยเหลือแต่ยังไม่ได้รับการตอบสนองนั่นเองอ่าโอเค สรุปคือบริษัทพิโกแม่งหมดแม่งหมดกระสุนแล้ว <laughs> ปล่อยกู้หมดกระสุนแล้วนะครับแล้วก็ ต้องรอลูกค้าที่ปล่อยกู้ไป จ่ายดอกเบี้ยแล้วเงินต้นมามาจ่ายนะถึงจะเอาเงินตรงนี้ไปปล่อยต่อได้นะคือหมดกระสุนนั่นเองนะฮะ นะครับ ต่อมาเขาบอกว่าเข้มปล่อยกู้ฉุดสินเชื่อชะลอนะ ผู้บริหารศูนย์วิจัยกสิกรไทยเปิดเผยว่านะครับต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยการปล่อยสินเชื่อรายย่อยของธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบชะลอตัวลงนะครับ อันนี้ผมไม่อ่านแล้วกันเป็นตัวเลขที่แบบว่าละเอียดยิบนะฮะ แต่สรุปว่าอย่างนี้นะครับสินเชื่อบัตรเครดิตในหดตัวลง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อบุคคลนะครับหดตัวลง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อที่อยู่อาศัยและเช่าซื้อก็ชะลอตัวลงเช่นกันเพราะแบงก์ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการช่วยลูกหนี้และเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อใหม่มากขึ้นระวังความเสี่ยงมากขึ้นแนวโน้มสินเชื่อธุรกิจรายย่อยช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะยังชะลอตัวต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากกระทบผลกระทบจากโควิดนะครับ อ่านะทีนี้มาดูในส่วนของแบงก์กรุงศรีกันบ้างเขาบอกว่าปรากฏการณ์ที่คนหันกลับไปกู้เงินนอกระบบกันมากขึ้นนั้นหากกล่าวตรงไปตรงมาก็คือทุกคนต้องการสภาพคล่องแต่เมื่อไม่สามารถกู้ในระบบได้ก็ต้องออกไปกู้นอกระบบ ขณะที่บางคนที่มีสภาพคล่องเกินก็เก็บไว้กับตัวเอง ทำให้สภาพคล่องในระบบบางส่วนหายไป อย่างไรก็ดีในภาวะแบบนี้คนที่จะกู้นอกระบบก็อาจจะกู้ไม่ได้เพราะผู้ให้กู้นอกระบบก็อาจจะไม่อยากปล่อยกู้ต้องการเก็บเงินสดไว้เหมือนกันเพราะตอนนี้ไม่อยู่ในสถานการณ์ปกติ <laughs> นะครับเจ้าหนี้เงินกู้ก็อาจจะยังไม่อยากปล่อยเหมือนกันนะเสียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลองดูแล้วกันแต่สำหรับผมนะผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราต้องกู้นอกระบบเพื่อมาหล่อเลี้ยงธุรกิจผมว่าคุณหยุดธุรกิจไปดีกว่านะไม่คุ้มเลยนะครับอยู่เฉยๆดีกว่าไล่ออก <laughs> ไม่ไล่ออกก็บอกลูกน้องให้ตรงๆว่ากูไม่มีเงินจ้างมึงแล้วแหละ นะต่างคนต่างทำมาหากินดีกว่าอย่าไปยืมเงินมาหมุนต่อนะทั้งๆที่มันไปไม่ได้นะ ไม่มีประโยชน์นะฮะอยู่เฉยๆดีกว่านะอย่าไปติดหนี้ติดสินเพิ่ม คือคุณลองนึกภาพนะตอนนี้คุณธุรกิจคุณไม่ work อ่ะคุณอยู่เฉยๆดีกว่าถ้าเกิดคุณไม่ work คุณรอโอกาสดีกว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจก็กลับมานะโควิดยังไงมันก็ไม่อยู่เราไปอีกสิบปียี่สิบปีหรอกผมไม่รู้มันอยู่อีกกี่ปีนะแต่ว่าถ้าเกิดระหว่างนี้คุณทำตัวให้มันนิ่งๆอ่ะเป็นแบบ จำศีลนะฮะจำศีลเหมือนปลาช่อนน่ะปลาช่อนเวลาหน้าแล้งมันก็มุดดินเนี้ยพอฝนมามันค่อยโผล่ขึ้นมาจากดินนะอยู่นิ่งๆดีกว่านะครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณกระเสือกกระสนตอนนี้สุดท้ายคุณเละเทะก่อนนะพอคุณเละเทะเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าเศรษฐกิจกลับมาฟื้นแล้วคุณก็เรียบร้อยคุณกลับมาไม่ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนะครับอยู่เฉยๆนิ่งๆนะอย่าไปกู้ยืมเงินนอกระบบมาเพื่อกินเพื่อใช้หรือพยายามลากธุรกิจต่อไปถ้าลากไม่ไหวก็หยุดลากดีกว่านะครับก็ผมเห็นมาเยอะแล้วล่ะนะก็อย่าเตือนกันไว้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันสวัสดีครับ